โยฮันบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสามถึงข้อสามสิบเอ็ดพร้อมคำอธิบาย โยฮันบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสาม ถ้าท่านจะอภัยความบาปของผู้ใดความบาปของผู้นั้นก็จะได้รับการอภัย และถ้าท่านจะให้ความบาปคงอยู่กับผู้ใดความบาปก็จะคงอยู่กับผู้นั้น โยฮันบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสามคำอธิบายหนึ่งอธิบายคำว่าความบาปภาษากรีกเป็นพหูพจน์ โยฮันบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสี่ ฝ่ายโทมาที่เรียกว่าดิดูโมซึ่งเป็นคนหนึ่งในสาวกสิบสองคนนั้นไม่ได้อยู่กับเขาเมื่อพระเยซูเสด็จเข้ามา โยฮันบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสี่คำอธิบายหนึ่งอธิบายคำว่าดิดูโมหมายถึงลูกฝาแฝด โยฮันบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสี่คำอธิบายสอง หลังจากที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้เป็นขึ้นแล้วพระองค์ได้เสด็จมาประชุมกับเหล่าสาวกโดยเริ่มต้นตั้งแต่ค่ำคืนแรกดังนั้นในการเป็นขึ้นขององค์พระผู้เป็นเจ้าการประชุมร่วมกับวิสุทธิชนทั้งหลายจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง มาเรียชาวมักดาลาได้พบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นการส่วนตัวในเวลาเช้ามืด และได้รับการอวยพระพรไปแล้วในวงเล็บข้อสิบหกถึงข้อสิบแปด แต่มาเรียก็ยังต้องร่วมประชุมกับวิสุทธิชนทั้งหลายในค่ำคืนนั้นเพื่อได้พบกับพระองค์อย่างเป็นส่วนรวมเพื่อจะได้รับการอวยพระพรที่มากกว่าและใหญ่กว่า ในวงเล็บข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบสาม ส่วนโทมานั้นพลาดการประชุมครั้งแรกซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ร่วมประชุมกับเหล่าสาวกหลังจากที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นเขาจึงได้สูญเสียการอวยพระพรทั้งหมดด้วย แต่เขาก็ได้รับการชดเชยในจุดนี้โดยการเข้าร่วมประชุมครั้งที่สอง ในวงเล็บข้อยี่สิบห้าถึงข้อยี่สิบแปด โยฮันบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบห้า สาวกอื่นๆจึงบอกโทมาว่าเราได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว โทมาจึงตอบเขาว่าถ้าเราไม่ได้เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์ของพระองค์และไม่ได้เอานิ้วมือของเราแยงเข้าที่รอยตะปูนั้น และไม่ได้เอามือของเราแยงเข้าไปในสีข้างของพระองค์แล้วเราจะไม่เชื่อ โครงร่างวงเล็บสามร่วมชุมนุมกับผู้เชื่อบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบหกถึงข้อสามสิบเอ็ด โยฮันบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบหก ครั้นล่วงไปแปดวันแล้วเหล่าสาวกชุมนุมกันในเรือนนั้นอีก และโทมาก็อยู่กับเขาด้วย ถึงแม้ประตูปิดแล้วพระเยซูยังเสด็จเข้ามายืนอยู่ท่ามกลางเขาตรัสว่าขอให้ท่านทั้งหลายจงมีสันติสุขเถิด โยฮันบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบหกคำอธิบายหนึ่งอธิบายคำว่าล่วงไปแปดวันแล้ว นี่เป็นวันแรกของสัปดาห์ที่สองเป็นวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าในสัปดาห์ที่สองหลังจากที่พระองค์ได้เป็นขึ้น โยฮันบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบหกคำอธิบายสอง การชุมนุมของเหล่าสาวกในที่นี้ถือได้ว่าเป็นการประชุมกันครั้งที่สองของคริสตจักร ซึ่งมีการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าก่อนวันเพนเทคอสต์ โยฮันบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบหก คำอธิบาย สาม หลังจากที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้เสด็จมาหาพวกเขาในข้อ สิบเก้า ซึ่งเป็นเหตุการณ์เมื่อ แปด วันก่อน ก็ไม่มีถ้อยคำที่ชัดเจน หรือร่องรอยใดๆในบทบันทึกของโยฮันว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าได้จากสาวกไป แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้สึกถึงการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ในความเป็นจริงพระองค์ก็ยังคงสถิตอยู่กับเขาเหล่านั้น ดังนั้นแท้จริงแล้วการเสด็จมาของพระองค์ในข้อนี้ คือการปรากฏตัวหรือการเผยตัวของพระองค์ออกมา ในเล็บบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง คำอธิบาย สอง ก่อนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงวายพระชน พวกเราก็ยังสามารถมองเห็นการสถิตอยู่ของพระองค์ที่อยู่ในเนื้อหนังได้ ต่อจากนั้นหลังจากที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นจากตายแล้ว การสถิตอยู่ของพระองค์ผู้เป็นพระวิญญาณกลับเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น การปรากฏตัวหรือการเผยตัวของพระองค์ออกมา หลังจากที่ทรงเป็นขึ้นแล้วนั้น มีเพื่อต้องการฝึกฝนสาวกให้เข้าใจ รับสุขและเคยชินต่อการสถิตอยู่ที่มองไม่เห็นของพระองค์นั่นเอง การสถิตอยู่ที่มองไม่เห็นนี้ สะดวก ดีเด่น มีคุณค่า อุดมสมบูรณ์ และเป็นจริงยิ่งกว่าการสถิตอยู่ที่มองเห็นได้เสียอีก ในการเป็นขึ้นของพระองค์ การสถิตอยู่ของพระองค์ที่น่ารักนี้ก็คือพระวิญญาณนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงระบายพระวิญญาณนั้นเข้าสู่ภายในเหล่าสาวกแล้ว และพระวิญญาณนั้นก็จะสถิตอยู่กับเขาตลอดไป โยฮันบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบเจ็ด แล้วพระองค์ตรัสแก่โทมาว่าจงเอานิ้วของท่านสัมผัสที่ฝ่ามือของเรา และเอามือของท่านแยงเข้าไปในสี่ข้างของเรา แล้วอย่าได้ไม่เชื่อแต่จงเชื่อเถิด โยฮันบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบเจ็ด คำอธิบายหนึ่ง อธิบายคำว่าสัมผัส แปลตามตรงคือดู โยฮันบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบแปด โทมาทูลตอบพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า และพระเจ้าของข้าพเจ้า โยฮันบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบแปด คำอธิบายหนึ่ง กิตติคุณโยฮันได้ยืนยันอย่างหนักแน่นและเจาะจงว่า มนุษย์เยซูนั้นก็คือพระเจ้า ในเล็บบทที่ หนึ่ง ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สอง บทที่ ห้า ข้อ สิบเจ็ด ถึงข้อ สิบแปด บทที่ สิบ ข้อ สามสิบ ถึงข้อ สามสิบสาม บทที่ สิบสี่ ข้อ เก้า ถึงข้อ สิบเอ็ด โยฮันบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบเก้า พระเยซูตรัสแก่เขาว่า เพราะท่านได้เห็นเราท่านจึงเชื่อ ผู้ที่ไม่ได้เห็นเราแต่ได้เชื่อก็เป็นสุข ข้อสามสิบ แล้วมีการอัศจรรย์อื่นอีกหลายประการที่พระเยซูทรงกระทำต่อหน้าเหล่าสาวกของพระองค์ ที่ไม่ได้บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้ ข้อสามสิบเอ็ด แต่การที่ได้บันทึกเหตุการณ์เหล่านี้ไว้ ก็เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ พระบุตรของพระเจ้า และเมื่อมีความเชื่อแล้วท่านจะได้ชีวิตในพระนามของพระองค์ โยฮันบทที่ยี่สิบ ข้อสามสิบเอ็ด คำอธิบายหนึ่ง อธิบายคำว่าพระคริสต์ แปลตามตรงคือพระคริสต์นั้น คำว่าพระคริสต์เป็นชื่อเรียกขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตามหน้าที่และการมอบหมาย ส่วนคำว่าพระบุตรของพระเจ้า เป็นชื่อเรียกขององค์พระผู้เป็นเจ้าตามฐานันดรของพระองค์ ฐานันดรของพระองค์มีความเกี่ยวข้องกับการงานของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าเพื่อเป็นพระคริสต์ของพระเจ้า พระองค์ทรงทำการเพื่อพระเจ้าโดยชีวิตของพระเจ้า เพื่อมนุษย์จะได้รับชีวิตของพระเจ้าโดยการเชื่อพระองค์ เพื่อจะกลายเป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้า และทำงานโดยชีวิตของพระเจ้า เพื่อก่อสร้างพระคริสต์แห่งกลุ่มชน ในเล็บหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบสอง เช่นนี้จึงได้สำเร็จพระประสงค์แห่งการก่อสร้างที่นิรันดร์ของพระเจ้า